Power on.
Bluetooth mode. Connected.
สุดท้ายก็ว่างเปล่า มันก็แค่เรื่องราว
เราจะคมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูก็จะนอนหลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมถึงอลีแม่งดักโจทย์มึงก็รอซุ่มกูไม่สนใจแม่กูนอนกลุ่มเพื่อคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มกูจะตีมึงอย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอจะไม่เจอแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเออมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเออเผลอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนเออแล้วมึงจะเสียใจการกระทำให้เพื่อนเกลอ
ไอ้รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๋งกว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่องไรยำกูทำมา
สมัยกูละอ่อนกูทำมาก่อนกูเคยทำมาก่อนกูเลยยำมาก่อนโดนสกรรมมาก่อนโดนสกรรมมาก่อนกูลำบากมาก่อนไอ้ทำ
ตัวเอง คนมองพ่อแม่ไม่สั่ง
ใหม่ข้าวต้มรสต้มยำมันกุ้งมัน
Whether gold prices go up or ชาอูหลงทีพลัสรสชาแท้เต็มสัมผัส ให้วันของคุณสดชื่น
Sixty Minutes Long Play The Original Long Play.